เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับพูดไปเรื่อยกันอีกแล้วนะครับผมก็อ่ะวันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาเจอกันเรื่องสั้นๆนะครับกับชายที่เอ่อ จะบอกว่าไงดีจะบอกว่าซวยไหมนะครับชายคนนี้ซวยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองละกันก็อยู่ผมไอลีโอนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวไปลุยเลยนะฮะเอ่อ Karl Patterson Schmidt เนี่ยนะครับผมเขาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เอ่อนักวิทยาเอ่อเป็น คนที่อ่าดูพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับในพิพิธภัณฑ์นะนะครับ นะวิจัยแล้วก็ศึกษานะครับผมนะนี่ศึกษาพวก เอ่อสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับนะ นะฮะและทีเนี้ย เขาทำงานของเขาปกติแหละเขาจะดูนะว่าสัตว์ตัวนี้มันเป็นยังไงอุณหภูมิเท่านี้สัตว์ตัวนี้เป็นยังไงพวกสัตว์ไร้คลานเล็กๆนั่นรวมถึงงูด้วยนะครับผมอ่ะ และทีนี้นะครับ Karl Patterson Schmidt นะครับผมอ่ะนี่ นะฮะ Karl Patterson Schmidt เนี่ยนะครับเขาก็อ่าได้รับนะครับผม เขาเรียกว่าได้รับงูมาตัวหนึ่งเว้ย นะครับก็มีงานมอบหมายเขานะครับดูแลงูตัวหนึ่งนะครับงูตัวนั้นก็คือเนี่ยนะครับผม งูบูมแสลงนะครับผมนะ ในตอนคือมันเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับผมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ กว่าๆเนี่ยนะครับผมตอนนั้นอ่ะความรู้เรื่องงูบูมแสลงมันยังไม่เยอะเว้ย นะครับผม อ่ะพี่พี่ข่าวเนี่ยผมจะเรียกว่าเขาว่าเอ่อลุงข่าวนะครับผมลุงข่าวเนี่ยนะครับผมเขาก็อืม ศึกษาเรื่องงูนะเขาจดเลยอ๋องูตัวนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ๋องูตัวนั้นมันอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ อ่ะเขาก็จดนะครับอ่าเขาก็ศึกษาทำงานนะครับทำงานของเขาไปนะครับผมแล้วก็คือความสำเร็จของเขานี่ก็ นะนะครับผมคือเขาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงนักวิจัย นะครับ อ่าคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเลยนะตอนนั้นนะครับผมอ่ะโอเคลุงข้าวเนี่ยนะครับผมเขาสังเกตแล้วว่าเจ้างูบูมแซงเนี่ยนะครับผมอาจจะ เฮ้ย เจาะเปล่าเจาะเปล่า <laughs> เจาะเปล่าเฮ้ยมันงูพิษพิษมันจะร้ายแรงสักแค่ไหนกันเชียววะเออมันอันตรายสักแค่ไหนกันเชียววะ นะครับผมเออนะฮะเขาก็ศึกษาเรื่องพิษของงูเนาะนะฮะว่า งูตัวไหนมีพิษงูตัวไหนไม่มีพิษนะโอเคนะครับระหว่างนั้นนะครับผมก็ ระหว่างที่เขาตรวจสอบนะความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นะครับ เขาตรวจสอบงูนะครับ สมมุติสมมุติไม้เก้าหลังของคุณเป็นงูไอเนี่ยของผมเป็นงูนะนะครับ ในรูปหัวแม่งดิ เออ โดนกัดนิ้วโป้งซ้ายนะครับ ตามบันทึกเอาไว้นะครับเออ เออตามบันทึกของคุณคาวเนี่ย แผลที่โดนกัดเนี่ยคือเขี้ยวงูแม่งสองมิลเองเว้ยแค่แบบแผลเล็กแผลเล็กนิดนึงอ่ะเหมือนแบบ อะไรอ่ะโดนมีดโดนมีดบาดตอนทำกับข้าวมันยังลึกกว่าอีกอ่ะนึกออกไหม เออเฮ้ยเชี่ยโดนกัด นะครับ คุณครับถ้าคุณ โดน <laughs> ถ้าคุณโดนงูกัดเนี่ยคุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ ดูดดูดพิษงูทุย ทิวยอ อ่าหรือรัดแขนไว้ รีบไปหาหมอนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ลุงคาวทำนะตอนนั้นนะครับผมนะฮะ สิ่งที่ลุงคาวทำนะตอนนั้นนะฮะก็คือ เฮ้ยเฮีย พิษงูไม่แรงหรอก กูจดแล้วกันว่ากูโดนกัดแล้วกูเป็นไงบ้าง เฮ้ย ลุง ใจเย็นนะ นั่นงูนะเว้ย <laughs> โดนลุงงูกัดที่หัวหรือโป้งมือนะครับผมโอเค นะฮะ ลุงเนี่ย เขาแบบคิดในใจโอ้ยแม่งไม่เป็นไรหรอกโอ้ซื้อกล้วยป่ะเออมันแบบ จดจดอ่าจดว่ามันงูเนี่ยมันยังไม่ได้รับการบันทึกว่าพิษมันแรงแค่ไหน เอาตัวเองทดลองเลยอ่ะดูดิเราคงไม่ถึงตาย โอเค โอเคจดเลยจดเลยลุงนะครับลุงเขาเขาก็จดนะครับผมก็เขี้ยวของมันเนี่ยประมาณสามมิลนะครับผม นะเหตุการณ์บันทึกเอาไว้นะครับผมว่าอ่ะตอนนั้นเขาก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านลุง นึกนึกดูคนคุณคุณลุงคาวเนี่ยทำงานในแลบนะครับผมอ่าทำลุงคาวทำงานในแลบนั่งรถไฟกลับบ้าน อ่าเสร็จปุ๊บจด อืมตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะนั่งรถไฟกลับบ้านอ่า ทีนี้นะเลิกงานเสร็จกลับเข้าบ้านนะครับมีอาการคลื่นไส้อย่างรุนแรงระหว่างนั่งรถรถไฟแล้วนะนะครับตั้งแต่นั่งรถไฟแล้วนะอ่าแต่พอกลับมาบ้านนะครับผมหนาวสั่น โอ้ยหนาวนะครับไข้ขึ้นนะครับผมแล้วก็เหงือกเนี่ย เลือดเลือดเริ่มไหลมาแล้วนะครับเลือดเริ่มไหลออกมาแล้วนะฮะ อ่าบันทึกต่อมานะครับ เอ่อ นอนหลับได้นะครับผมหลับก็หลับสองทุ่มตื่นมาฉี่ตอนเที่ยงคืนก็คนส่วนใหญ่ตื่นมาเข้าห้องน้ำกันบ้างวะ นะฮะตื่นมาลุงแกก็จดจดจด เชี่ย ฉี่เป็นเลือดวะ เชี่ยแล้วลุงคาวแบบเชี่ยฉี่เป็นเลือด ไม่มีอะไรฉี่เป็นเลือดเฉยๆมันจะไม่มีอะไรได้ยังไงเออมันอาจจะแบบ เอ้ยมันส่งโอ้สงสัยต้องจดบันทึกว่ามันเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรานะนะครับอ่าตอนนั้นก็ อ่ะ นะครับผม ดื่มน้ำไปนอน ตีสี่ลุกขึ้นมาอีก นะครับก็โอ้โหอาเจียนคลื่นไส้นะครับผมอ่ะเราก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ นอนหลับถึงหกโมงเช้านะครับผม วันรุ่งขึ้นนะครับผมลุงข้าวเนี่ยนะครับก็ดำเนินก็ ดำเนินชีวิตไปตามปกตินะครับ กินข้าวเช้าแล้วก็บันทึกของผลมีพิษต่อร่างกายต่อไปนะครับผม ก็ ยังไม่ เออยังไม่เป็น ยังถือว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ยังกินข้าวได้อยู่นะครับผม อืม นะฮะแล้วก็เออ ตอนเช้าหกโมงนะกินไข่ลวกกับขนมปังปิ้งเบรคฟาสต์กินเบรคฟาสต์เป็นอาหารเช้านะใส่ซอสกาแฟนะครับผม แล้วก็สังเกตละ เลือดออกจมูก ลุง ไอ้ลุงคือ แป๊บนึงนะลุง ลุงโดนงูกัดลุงฉี่เป็นเลือดลุงอาเจียนคลื่นไส้ลุงไม่ไปหาหมอหน่อยเหรอ ไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย ลุงลุงลุงไม่คิดจะไปหาหมอหน่อยนะครับ โอ้โหนะเขาก็จดไปไอ้เหี้ยเลือดออกจมูกว่ะ นะครับณตอน ณตอนนั้นนะครับผม อ่ะแต่โอ๊ยไม่เยอะไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับผม นะฮะแล้วก็นั่นคือ สุดท้ายละที่เขาได้บันทึกเอาไว้นะครับสิ่งสุดท้ายที่เขาได้บันทึกเอาไว้นะครับ อาหารกลางวันนะครับก็กินข้าวเฮ้ยเหี้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะอาเจียนแบบอ้วกเยอะมากเลย นะครับแล้วก็ ที่รัก เหี้ยไม่ไหวว่ะ ช่วยช่วยด้วย อ่ะ ลุงข่าวโทรหาเมีย อืมแล้วก็ ระหว่างเดินทางเมียเขาแบบเหี้ยลุงข่าวเป็นไรวะโดน เฮ้ย ลุงข่าวขาลุงข่าวเป็นไรคะลุงข่าวบอกโอ้โดนโดนงูกัด อ๋อโดนงูกัดที่ไหนบ้านเรามีงูด้วยคะ ลุงข่าวเออ โดนกัดตั้งแต่เมื่อวานละ ภรรยาลุงข่าวก็แบบรีบมาเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ทันนะครับลุงข่าวเสียชีวิตนะครับ นะครับผม คือ <coughs> งูบูมแสลงนะฮะนะครับผมมัน มีพิษ ร้ายแรงมากๆเลยนะครับผมอ่ะเราไปดูซินะฮะว่า เอองูเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยงูบูมแสลงเนี่ยนะครับผม คือมันเป็น งูสายพันธุ์แอฟริกาที่แบบว่า อะไรนะมีระบบทำลายเลือดใช่ไหมไปดูวิกิพีเดียเลยนะฮะ นี่อ่ะแปลไทยให้ด้วยขอบคุณครับนะก็นี่งูบูมแสลงนะครับผม นะฮะ คือตัว คือแอฟริกาใต้นี่คือแบบ นะ เอองูในแอฟริกาไม่ใช่แอฟริกาใต้ งูในแอฟริกาเนี่ยนะครับผมมัน ไม่ไม่รู้นะแม่งมีพิษกันทุกตัวเลย เนี่ยนะฮะ เออ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยอะผมว่า ลุงจริงๆไงนะลุง <laughs> ใครโดนงูกัดต้องไปหาหมอนะเว้ยอย่ามาจดบันทึกอย่างนี้นะเราไม่รู้นะครับนี่ อ่าเขาก็เลยลุงก็เลยเสียชีวิตนะครับอ่าก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ลุงแกเสียชีวิตนะนะครับแต่ก็ถือว่าฝาก เอ่อคติเอาไว้อย่างหนึ่งให้พวกเราแล้วกันนะครับว่า เอ่อถ้าโดนงูกัดนะครับอย่าไปหาจดบันทึกนะครับผมแล้วก็ฉี่เป็นเลือดนี่แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างแน่นอนกับร่างกายคุณนะ เพราะงั้นไปหาหมอเหอะขอร้องอะ พวกงูสวนสพวกงูสวยงามพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ อ่ะนะครับดูดิมันมันก็สวยนะนะแต่พวกงูสวยๆนี้มีพิษทุกตัวเลยนะครับ อ่ะก็ระวังเรื่องพิษของงูด้วยบางทีในไทยอาจจะไม่ได้มีงูพิษที่ชุมขนาดนั้นนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นงูไม่มีพิษใช่ไหมอ่ะก็ระวังไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุก member นะครับที่กดติดตามครับไอ้กด subscribe เข้ามานะครับผมก็สมัคร membership ได้ที่ด้านล่างนะครับผม อ่ะก็ตอนนี้เอ่อมีแค่ชื่อขึ้นนะครับแต่ในอนาคตก็จะมีเอ่ออะไรอ่ะดูคลิปล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมขอจัดตารางงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะได้ดูคลิปกันแน่นอนนะครับผม